ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเดินตามท่านเจ้าวาด นะกับท่านรองเจ้าวาด ไปบิณฑบาตนะตอนเช้า เข้ากุฏิ โดยมีลูกศิษย์ผมไอ้เสียง <laughs> ไอ้เสียง ลูกศิษย์ก็จะมานี่ดูอาหาร ที่ท่านบิณฑบาตมานะฮะ ไม่ได้มากนะฮะ พอเพียง ท่านเจ้าวาดโอ้ สุดยอด นะฮะเป็นที่เคารพรักของ คณะศรัทธาชาวบ้านของเราโดยเฉพาะตัวผมด้วย นะฮะก็ศรัทธาท่านเจ้าวาดมาก แต่ท่านไม่ปรารถนาอะไรสักอย่างอยู่สงบร่มเย็น นะฮะ เข้าประชุมร่วมกันเท่านั้นเองนะฮะท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านไป นะ วัดเรามีความสุขสงบครับเพราะมีท่านเจ้าวาดดี นะครับ สุดยอดคณะศรัทธาก็สงบสุขร่มเย็นเป็นสุขกันทั้งนั้นทั่ว นะเพราะวัดร่องขุ่น คนชอบบอกว่าวัดร่องขุ่นของเรา ไม่มีพระหรือวะ <laughs> เนี่ยพระมีมานานแล้วนี่ท่านเจ้าวาดองค์ที่สอง นะฮะผมจะพาท่านมาดูนะฮะกุฏินี่ด้านนี้นะฮะด้านนี้โบสถ์นะฮะ ด้านนี้โบสถ์เราเดินเลียบโบสถ์ขวามานะตอนนี้เรากำลังสร้างสะพานสุขาวดีอยู่ นะเดี๋ยว เดือนหน้าจะเสร็จนะจะเปิดตรงนี้สวยมากนะ กุฏิของท่านอยู่หน้าสะพานสุขาวดีที่ยิ่งใหญ่นี่เลยนะฮะ นี่ฮะสุขานะฮะสะพานสุขาวดีที่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเราจะเปิดเดือนธันวานี้นะฮะนี่ท่านเจ้าวาดเข้าแล้ว เข้ากุฏินะฮะ เนี่ยท่านเจ้าวาดเข้ากุฏิของท่านแล้ว เนี่ยกุฏิของท่านอยู่ตรงนี้นะฮะพี่น้อง นะเขียนคำว่ากุฏิพระสงฆ์ให้ดูกันบ้าง นะครับนี่กุฏิพระสงฆ์นะครับ ท่านเจ้าวาดเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า เป็นสัดเป็นส่วนนะบางทีทุกคนดูงานศิลปะมากเกินไปเลยไม่รู้ว่านี่คือกุฏิของท่านเจ้าวาดมีป้ายบอกด้วยนะท่านดู นะ เราเข้าข้างในไม่ได้นะครับเวลามาที่กุฏิท่านนะฮะท่านจะรับอยู่ข้างนอกนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยกุฏิเจ้าวาด เล็กๆป้าย นะท่านจะรับ เนี่ยญาติโยมตรงนี้ นะฮะ นะครับท่านทำวัดเช้าวัดเย็นก็ตรงนี้นะฮะ นะครับ เอาละครับพี่น้องจะได้รู้กันนะฮะว่าวัดร่องขุ่นของเรามีพระ นะฮะพระนะฮะประจำมีการทำบุญสุนทานกันทุกวันพระวันศีลนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ